InterContinentalBangkok นะคะ เป็นโรงแรมที่แบบอยู่กลางๆ ใกล้ๆ แถวๆ สยามมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่อยู่มานานมากๆแล้วนะคะ ก็ใครอยากฟังนะคะว่าห้องที่เนี่ยเขา renovate มาใหม่แล้วว่าดีขึ้นยังไง ก็อย่าลืมไปฟังกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับแองจี้และ
สวัสดีค่ะ อีจินค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าลิฟต์
ค่ะ ค่ะ
ของ
โรงแรมอินเตอร์คอน
โรงแรมค่ะ
Bangkok
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้น ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยววันนี้
ได้ข่าวว่าเขาเพิ่ง renovate มาไปดูกัน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง ได้ข่าวว่าเพิ่ง renovate มา ใช่ไหมคะ เขาบอกอะไรนะว่าอินเตอร์คอนเพิ่ง renovate เสร็จเมื่อเดือน December ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็โรงแรมหอมมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องกัน
กลิ่นเขาดีนะ ชอบโรงแรมอินเตอร์คอนเพราะว่าเขาจะใช้ amenity กลิ่นที่เอนจี้ชอบของ Byredo อะ
อาจจะ
กลิ่นเดียวกันหมด
น้ำตาจะไหลชอบมาก
กลิ่นเดียวกันหมดจริงๆ
ฉันชอบที่สุดแล้วกลิ่นนั้นคือแบบที่สุด แล้วเราก็เพิ่งไปอินเตอร์คอนที่พัทยามานะคะ
พัทยา แล้วได้มาฟรีสองขวด
อ่าใช่ ดีใจมากนะคะ แล้วก็เราในวันนี้เราจะได้ห้องไหนกันนะ
วันนี้เราได้ห้องสองห้าสองเจ็ดเดี๋ยวพามานี่นี่นี่สองห้าสองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ดซึ่งเป็นห้องแบบนี้เธอ
มันจะเป็นห้องมุมเลยนะห้องมุม
ห้องมุมอุ๊ยอุ๊ยดิฉัน ดิฉันหลงทิศนะคะ
มันจะเป็นห้องมุม
เป็นห้องมุมเลย
ใช่เลขมาสองห้าสองเจ็ดแล้วเราก็เปิดเข้ามา
นี่
นี่นะคะ เลยจ้า ห้องนี้มันเป็น connecting อ่ะ ดูดิมันมีที่แบบไปได้ใช่
เป็น connecting room นะคะ แต่เราก็ไม่ได้
เข้ามาปุ๊บก็คือเป็นมินิบาร์เลยนะตัวเนี้ย
เออ
อืม
คือ โอ้โห วาซาบวาซาบ
คือชอบความอินเตอร์คอนตรงไหนปะคือเรื่องแบบชากาแฟอย่างเงี้ย คือเขาใช้เป็นแบบเนี้ย
เขาใช้แบบนี้ทุกที่จ้า
แคปซูลทุกห้องเลยนะ ห้องธรรมดาก็ใช้นะ เออปกติอะถ้าเกิดเราไปโรงแรมห้าดาวบางที่ถ้าเป็นห้องธรรมดาเขาก็อาจจะไม่ใช้กาแฟแบบนี้
เออ
ใช้แต่ห้องที่เป็นห้องแบบห้องพรีเมียมอะไรเงี้ย
อย่า ใครโทรมา
ขอโทษนะ
ตัดภาพมาที่มินิบาร์นะคะ นอกเหนือจากแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหล่ก็จะมีทึ่งๆ เปิดเลยค่ะ ปับ
โหมันเปิดยากมาก
อุ้ยแก้วเกิลใดๆ
เขามีทุกแก้วเลยนะ
เออใครจะกินวงกินไวน์
เออเฮ้ยดีจังเลยมันมีผ้าเช็ดปากให้ด้วยอ่ะ ปกติบางที่ไม่มีเป็นกระดาษ
อ่า
นี่เป็นผ้าเลยนะ
อ่า ไปค่ะ ต่อค่ะ
โอเค ต่อไปข้างล่างนะคะ
ก็เป็นแก้วชา
อ๋อใช้ชา
ใดๆ
ที ดับเบิลยู จี เธอฉันชอบตรงนี้แหละ
ฉันอยากกินโรอะไรนะ วานิลา bourbon มีไหม
เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ อ่า สีน้ำนี่มีจ้ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อูหลงเพลสที
สีแดงวานิลา bourbon เป็นสีแดง
อ๋อไม่มีจ้ะ ขอโทษด้วย ขอแสดงความเสียใจ
มีอยู่แค่เซนต์รีจิสที่เดียว
ไม่มีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์ทั้งหมด
ไม่มีเลยไม่เจอ
แต่ว่ามินิบาร์ไม่ฟรีนะที่เนี้ย
โอเค งั้นเราข้ามไปเลยค่ะ ถ้ามินิบาร์ไม่ฟรี
จ้ะ ผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนโต๊ะ จะเรียกเป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะรับแขกเราไม่ชอบเลยโต๊ะทำงานแบบนี้มันเป็นโต๊ะกลมอีกแล้ว
มัน กลมๆอ่ะมันไม่เหมือนโต๊ะทำงาน
เออเราเคยเจอแบบนี้ครั้งหนึ่ง
อ่า
ที่แองจี้บอกว่าแองจี้ไม่ชอบ
ใช่
เพราะมันเป็นโต๊ะกลม
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่โต๊ะทำงานนะ
ตัวนี้มันเป็นโซฟาสำหรับนอนเล่นนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะมีผลไม้ต้อนรับให้เรา ส่วนตัวน้ำแร่เนี่ยค่ะ เขาจะให้เฉพาะลูกค้าที่เป็น Ambassador เท่านั้น
อืมก็เป็นอีเวียงนะคะแล้วก็
ใช่เราเป็น Diamond Ambassador
มีผลไม้ตามท้องเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็โซฟาแล้วก็มีโทรทัศน์ใดๆนะคะ
ใช่ แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้นะคะ ถัดออกมาตรงนี้ก็จะเป็น คือจะบอกว่าห้องน้ำใหญ่มาก ใหญ่เวอร์เกิน คือห้องน้ำไปเกินห้องนอนแล้วค่ะ
เออห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอน
ห้องน้ำใหญ่มาก เพื่อ นะคะ เพื่อนะคะ ห้องน้ำมีแค่ห้องเดียวแต่ว่าใหญ่มาก อันนี้เป็น อ่า bathtub เนอะ
บาทาบ
อันนี้ก็เป็น sink ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอยู่แค่อันเดียวแปรงฟัน ชอบสองอันมากกว่า
แต่ก็คือจะแบบพื้นที่ space นางก็คือแบบ
ใหญ่มาก
วางของไปเลยค่ะ
ใช่ และคือ
แล้วก็ Byredo ฉันชอบกลิ่นที่สุด
คือเป็นเป็นกลิ่นที่เองแองจี้ชอบที่สุดอันนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น shower นะคะ เอ๊ะ อยากรู้จังเลยตรงนี้เขาทำอะไรอ่ะ เขาใส่อะไร อ๋อ มันเป็น อ๋อ hair dryer จ้ะ
อืม
เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เฮ้ย แต่เราชอบอย่างนึงคือหลังจากเขา renovate แล้ว มันจะเป็นแบบสุขาญี่ปุ่น
สุขาสเปนก็คือกดเอาอุดตูด
ใช่ใช่คือเราชอบมากเพราะอะไรไหม มันจะอุ่น ตูดมันจะอุ่น
อ่า
อืม
ไม่ใช่สุขาญี่ปุ่นนี่เพราะมีสายยางฉีดตูด
เอ้าเหรอ จริงเหรอ แต่นี่มันมีตัวนี้นะ เนี่ย มันสามารถปรับอุณหภูมิได้อะ
เอาเหรอก็คือมีทั้งสองอย่างสำหรับ
เนี่ย
Japanese style กับไทยสไตล์สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันไม่สะอาดค่ะก็เสยด้วย
มีที่ฉีดตูดด้วย
น้อง ที่ฉีดตูด
ใช่ แล้วมันมีอันนี้ค่ะ
นี่ไงข้างๆก็มีอีกสายหนึ่งไง
ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ แล้วมันก็มี
อ่า
set temp ว่าเราอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่เรากดได้เลยนะคะ ตรงเนี้ย
อ่าโอเค
กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเห็นไหมคะ ไฟมันขึ้นมาตรงกลาง เขาตั้งไว้
อืม
นะคะ เอ๊ะ นี่มันเป็นกึ่งกึ่งไหมลูกครึ่งไหม
ลูกครึ่ง
เพราะมันไม่ได้เป็นญี่ปุ่นแท้ๆเนาะ
ชอบอ่ะเป็นลูกครึ่ง
ปกติปกติก็คือไม่เคยเจอแบบสุขาแบบลูกครึ่งอ่ะ
เออใช่
อันนี้เป็นครึ่งลูกนะคะ
เออ
โอเคนะคะ
ห้องน้ำใหญ่มากจริงๆใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ใหญ่ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่เกินนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราชอบที่สุดในห้องนี้ก็คือเตียงนอน
โอ้เตียงเขาดูแบบดูดี
ผ้านุ่มมาก จะบอกว่าอะไรป่ะ detail เขาอยู่ตรงนี้ แองจี้เห็นไหม มันจะเป็นลายเหมือนคล้ายๆกับดอกบัวป่ะ
โอ
หรือดอกอะไรซึ่งแบบมันน่ารักอะ่ะ
้
เราเคยเห็นผ้าแบบนี้ที่โอกุระ
สวยจัง
แต่ว่าเป็นลายนกจำได้ไหม
อ่าจำได้
อ่า ใช่ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะไม่มีลายนะ แล้วนี่เขามีลายทั้งหมอนเลยนะ หมอนเขาก็มีลายด้วย เออเก๋มาก
ก็คือเหมือนแบบน่าจะคราฟมาเลย
เฮ้ยเธอ แล้วคือมันเป็นลายเดียวกับตรงนี้จ้า
แล้วทะลุไปถึงนี่เลย
ใช่ลายเดียวไปถึงนี้เลย โอเคนะ
สวยมาก
ฉันชอบ นะ ฉันชอบ ฉันชอบ ฉันชอบ
แล้ววิวก็คือแบบ
วิว เดี๋ยวฉันเปิดวิวให้ดูดีกว่า แต่ขอโทษนะ มันน่าจะเป็นแบบ มันไม่ใช่เป็น auto อะเธอ มันเป็นมือ
อัตโนมือเหรอ
อัตโนมือจ้ะ
แรงมาก
แต่วิวสวยมากนะ วิวสวยมาก ฉันว่ามันเหมาะมากเวลาที่เธอจะมานอนดูเขาจุดพลุที่เซ็นทรัลเวิลด์จ้ะ มันจะคือเลิศ
<laughs>
เธอว่าไหม
เอ้ยฉันชอบมา
สวยมาก ใช่
ก
เออ โอเคนะ
ตรงนั้นก็จะเห็นสนามกอล์ฟนะคะอยากไปตีสักครั้งหนึ่ง
ใช่สวย เฮ้ยแต่ว่าเราชอบอันนี้อันหนึ่งแองจี้มันมีโต๊ะแต่งหน้า
สวยงาม แต่มันแอบเล็กอยู่นะ
ซึ่งแบบ โอ้เฮ้ยแต่มันโอเคอยู่
แต่มันก็ใส่ของได้เยอะอยู่
ใช่จะบอกว่าอะไรไหมคะ ปกติบางโรงแรมเขาจะไม่ได้มีแบบว่าเคาน์เตอร์เป็นแบบเรื่องเป็นราวขนาดเนี้ยแบบนั่งแต่งหน้าเลย
อืม
อันนี้คือเราชอบมาก ก็ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขาเรียกว่าไงนะ
ค่ะ
room tour หนึ่งรอบนะคะสำหรับห้องพักของโรงแรมอินเตอร์คอน
ใช่ room tour หนึ่งรอบใช่ ใช
นะคะ
่
ก็เมื่อกี้เราอยู่ในห้อง room type ไหนแล้วลืมไปละ
อันนี้เป็นห้อง King ห้อง King Junior Suite ค่ะ
อ่า King Junior Suite นะคะ ก็ถือว่าน่ารักเลยนะ เป็นห้องที่แบบน่ารัก เปิดมาแล้วหอมสดชื่นของใหม่นะคะ
คือแองจี้เป็นคนชอบโรงแรมที่มีกลิ่น
เออใช่
จริงๆ คือแบบอันไหนที่มีกลิ่นหอมนะแองจี้จะชอบมาก
คือมันควรจะมีอ่ะ เข้าใจ feel ว่ามันคือ five sense เข้าใจ feel ว่าคือคุณต้องแบบ ไม่ใช่หน้าตาดีกลิ่นเน่ามามันก็บ่ได้เป้า
<laughs>
เออ
ค่ะ
ค่ะ ก็อินเตอร์คอนนะคะ ก็ถามว่าเป็นโรงแรมที่เดินทางมา location ไม่ได้ยาก แต่ตอนเรามาเรางงมากเลยแบบเดินทางมาแบบไม่ไม่ค่อยถนัดอะ
เราว่าโรงแรมเนี้ยมันเหมาะสำหรับรถไฟฟ้า เพราะมันติดกับรถไฟฟ้าเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ แล้วก็ติดกับรถไฟฟ้าเลยสำหรับใครที่อาจจะเหมาะกับต่างชาติด้วยที่แบบว่าเอออยากที่จะมานอนพักแล้วก็จะไปเที่ยวสยงสยามใดๆใช่แล้วก็เกสร
อืมต่างชาติใช่ ใช่ แต่มันช้อปปิ้งติดกับเกสรเลยนะคะ มันมีประตูเชื่อมจากโรงแรมไปถึงเลย
ใช่แล้วโรงแรมมันงงมากคือมีประตูซ้อนประตูประตูชนประตูประตูทะลุไปตึกข้างๆประตูทะลุไปตึกนู้นคือแบบ
อืม คือความที่มันเป็น office building ด้วยนะคะ มันก็จะมีตึกเขาเรียกว่า
อ๋อ
President Tower ซึ่งตึกเนี้ยมันจะเป็นตึกที่เป็นเหมือนแบบเหมือน
ใช่
office building เนอะ แล้วเวลาเราไปจอดรถอะเขาให้เราจอดรถตึกนี้ แล้วก็เดินกลับมาคือแองจี้งงสามรอบ <chuckles>
เออ คือเมื่อกี้ไปจอดแล้วก็แบบ เอ้า คือบอกไปชั้น M ใช่ไหมว่า M M ไหน ไม่มี M มีแต่ G ลงไปอ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่โรงแรม เอ้า ฉันก็งงก็วนสุดฤทธิ์นะคะ ก็แต่ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่น่ารัก แล้วก็พนักงานก็น่ารักนะคะ
ค่ะ
ดูแลดี แล้วก็ห้องก็สวย งามอร่ามแท้แรตะลึงนะคะ
อันนี้เขา renovate มาแล้วแบบดูไม่เก่าเลยอะไม่อยากเชื่อว่าเป็นโรงแรมแบบ
ใช่
สามสิบสี่สิบ ปีเนาะคือแบบเขา renovate มาแบบไม่เก่าเลย
ใช่ จริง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 
เปลี่ยนทุกอย่างจริงๆ
อืม แต่ว่าข้างนอกก็ไม่ได้ดูใหม่มากเท่าไหร่ข้างนอกก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม อืมใช่ใช่
แต่ก็ยังคงความสะอาดสะอ้านเอาไว้แหละ
อืมอืม
แล้วก็แบบเป็นค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาลองพักผ่อนก็ลองมานอนเล่นได้ใครที่แบบว่าไม่ได้พักอยู่ในกรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเป็นต่างชาติมาก็น่าจะเหมาะกับคุณนะคะส่วนราคาทั้งหมดนี้อยู่ที่
ได้ใช่ ใช่ อันเนี้ยวันนี้อีจินจองมาในราคา เก้าพัน บวกบวก
เก้าพัน บวก
เก้าพัน บวกบวกจริงๆจองเป็นห้องธรรมดานะ
อืมเขาอัปเกรดให้
เป็นห้องคลาสสิก แต่ว่าเราได้อัปเกรดเพราะว่าเราเป็น Diamond Ambassador
อ่า
นะคะ ก็อัปเกรดมาเป็น King Junior Suite
อ่าก็ประมาณ
อ่านะคะ
เก้าพัน กว่าบาทหมื่นก็
หมื่นห้าร้อย
แถวๆเนี้ยโรงแรมก็ราคาประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าแถบเนี้ยทั้งแถบค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็จะเป็นแถบโรงแรมแบบ ห้าดาวทั้งนั้นแถวแถวนี้นะ
ห้าดาวใช่ๆแต่เราชอบนะ เราว่าบางโรงแรมอะที่เขาเป็นพรมอะค่ะ บางทีเขา renovate เขาจะไม่เปลี่ยนพรม อันนี้เปลี่ยนพรมเลยนะ
ใช่
ยกพรมไปเลย แล้วก็ดูไม่เก่าไม่มีกลิ่น
ใช่ ใช่
เออ
แล้วพรมเขาอะเรารู้เลยว่าเขาทำใหม่เพราะว่าเหมือนเขาทำลายใหม่หมดเลยตั้งแต่ผ้าปูที่นอนลายผนังยันลายพรมสีเดียวกันหมดค่ะ
ใช่
ลายเดียวกันหมดพูดผิดลายเดียวกันหมดนะคะเลิศมากก็ถือว่า
ๆเลิศ เลิศ อืม
detail ดีแล้วตอนนี้พื้นเขาก็เป็นไม้
ใช่ซึ่งเอจี้ชอบมาก
อ่าเป็นไม้แล้วฉันบอกว่าเออมันแบบ เออชอบมันดูแบบเออสะอาดมันสะอาดไม่ใช่เพราะว่าพอเราเป็นภูมิแพ้พอมันอยู่ในพรมมันจะแบบ
<laughs> มันดูแพง <chuckles>
เขาเรียกว่าไงอะ
อืม
allergic อะเออนั่นนะคะ
ใช่ๆๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สำหรับใครสนใจก็มาลองดูได้ที่ Intercon นะคะอยู่ที่เพลินจิตจริงๆ
ใช่ค่ะ
Intercon มีหลายสาขามาก ตอนมาก็แอบงงๆนิดนึง มันจะอยู่แถบๆใกล้ๆกับเพลินจิตเซ็นทรัลชิดลมนะ
เขาเรียกว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าโรงแรม InterCon Bangkok
อ่ะ
อืม
ใช่ก็ search มาอย่าไปผิดนะคะเพราะมีหลายที่นะคะสำหรับวันนี้แองจี้และ
จ้ะ อีจริงค่ะ
ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ จากโรงแรม Intercon Bangkok นะคะ
Bangkok <chuckles>
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย